สวัสดีครับทุกคนแม่งมานะครับ วันนี้มาทำ list deck กันต่อเลยนะครับ เป็น V เหมือนเดิมนะครับ จะเป็นดาโคนิกเออเอ้ยใช่คังเงโร่นะครับ สายเบดมาสเตอร์นั่นเองนะครับ ที่เติม วี บี ที ศูนย์แปด เข้าไปนะครับผมโอ้โหบอกเลยว่าเล่นง่ายขึ้นมากนะครับผม มาดูกันว่า list นี้ผมใส่อะไรกันบ้างนะครับผม ก็อันนี้เป็น deck ที่ จัดเองนะครับจัดตามแบบความถนัดของเรานะครับผมก็ได้ประมาณนี้ถ้าเอ่อถ้าชอบก็จัดตามก็ได้นะครับผมอันนี้ถ้าไม่รู้สึกไม่เข้ามือก็ลองเปลี่ยนเปลี่ยนดูนะครับอันนี้เป็นแนวเฉย มาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มที่ตัวเริ่มนะครับ นี่สายเป็นมาต้องตัวนี้ใช่ไหม ไวเวิร์นคิด รัตเลอร์นะครับใส่ไปหนึ่งใบ trigger นะครับ ใส่เป็นคิ คิวสามหมื่นนะครับสี่ใบนะครับ แล้วก็ คิ ธรรมดาสี่ใบ แล้วก็ ดอ ธรรมดานะครับผมสี่ใบ โทษครับ โอ้ยช่วงนี้เป็นหวัดนะแล้วก็ heal trigger สี่ใบนะครับ trigger ประมาณนี้นะครับ ที่ใส่คิคิวสามหมื่นเพราะว่ามือมันค่อนข้างจะ บามากๆนะครับผม เลยรู้สึกว่าเออใส่เป็นคีชิวสามหมื่นดีกว่าครับผม ตอนทิ้งก็ทิ้งไปง่ายๆนะครับง่ายๆขายคล่องนะครับผม ประมาณนี้นะครับสั่งเกตหนึ่งไอ้สั่งเกตศูนย์นะครับ ต่อมาเกตหนึ่งนะครับผม แล้วว่าโฟดราก้อนนะครับใส่ไปสี่ใบตัวนี้ก็ เวเลียนะครับ ถ้าเรา rear guard เรามากกว่าบวกห้าพันอีสกิลเวเลียเหมือนกันเมื่อลงเปิดห้าหาสาม นำถ้านำขึ้นมือก็สับกอง แล้วก็ถ้าทิ้งมือหนึ่งนะครับ ใส่ไปสี่ใบเลย ใบต่อมาอันนี้ก็ใส่สี่เหมือนกันนะครับไวเวนคิดเกียรันไอ้ไวเวนสไตล์เกียรันนะครับสกิลใน turn เราถ้าแข่งไม่มี rear guard ตัวมันบวกห้าพันอีสกิล rear guard เหมือนกัน เมื่อ boost ให้โดฮาแล้วตีฮิตเนี่ยสามารถคาร์บันหนึ่งตัวหนึ่งและ soul charge หนึ่งได้นะครับ ตัวเหล็กตาของเรเอก็ต้องใส่สี่อยู่แล้วนะครับ ใบต่อมาตัวนี้ตัวทำชนะนะครับผม ไวเวอร์สไตล์ บันบัส skill ช่อง rear guard ไม่ได้ boost นะครับถ้าแข่งไม่มี rear guard เลยเนี่ย ในกรณีที่แข่งทำการป้องกันเนี่ยต้องใช้การ์ดสองใบขึ้นไปในการป้องกันนะครับนี้ รู้สึก โคตรเก่งนะครับผมแล้วถ้ายิ่งมี ไว้ boost Vanguard อันหนึ่งไว้ boost เอ่ออะไรนะ โทเค็นอันหนึ่งเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่ายังแจ่มนะครับใส่ไปสามใบเลยนะฮะแล้วก็ เปลไฟความหวังแอมูสองใบนะครับ skill นะครับ ช่อง rear ถ้าอย่างนี้ boost บวกสามพันอีก skill เมื่อ rear guard เราเมื่อ rear guard แข่งถูก retire ใน turn เรานะครับ ผมสามารถ retire อยู่ในนี้โจหนึ่งในยำหนึ่งนะครับใส่ไปสองใบนะครับผมไว้คืนคอนแหละ จะใส่สองใบพอไม่ต้องใส่เยอะเกรดหนึ่งประมาณนี้นะครับผม ต่อมาเกรดสองนะครับ ไวเวิร์นสไตร์โดฮา skill ช่อง rear guard เมื่อลงจากมือนะครับ สามารถเข้าบ้านหนึ่งค้นหาเกียร์รันจากกองและสับกองนะครับ อีก skill ช่อง rear guard เงินถ้าคู่แข่งไม่มี rear guard เนี่ยในคู่แข่งจะสามไม่ได้สามารถ call normal unit ได้ก็คือขอแต่ trigger เองนะโคตรเก่ง ใส่ไปสี่ใบเลยตัวหลักของ deck นะครับ เกรดสองใบต่อมานะครับตัวนี้ก็ใส่สี่ใบเหมือนกันนะครับ Dragon Dancer ฟาจะนะครับ skill rear guard ถ้าใน turn คุณถ้าคู่แข่งไม่มี rear guard ตัวมันห้าพันอีก skill เวเลียนะครับเมื่อลงสนามดูห้าถ้าลงถูกของการ์ดเอาโดฮาหรือเกียร์รันขึ้นมือนะครับผมและสับกองการ์ดตัวนี้เป็นตัวบุกที่ดีแล้วก็เป็นตัวของที่ดีมากๆจัดเต็มสี่ใบนะครับเก่งมาก และก็ใบสุดท้ายนะครับ Trick Cannon Dragon นะครับใส่ไปสามใบ skill เวเลีย turn ละครั้งสามารถ counter blast หนึ่งเก็บดอกหนึ่งใบที่เป็น normal ไปใต้กองนะครับผม retire rear guard เกรดสองต่ำกว่าคู่แข่งหนึ่งใบนะครับถ้ามือเรามีสี่ใบหรือต่ำกว่าจูหนึ่งหนึ่งใส่ไปสามใบตัวนี้รู้สึกใส่ทุก deck เลยเว้ยดีว่ะโคตรเก่งนะรอเอ้ยมันทำฟอยล์ด้วยว่ะที่ว่าเป็น promo ไลฟ์นะเกรดสองประมาณนี้นะครับต่อมาเกรดสามนะครับ เริ่มด้วยตัวหลักของเรานะครับ Dragonic Blade Master โซเอ็นตรงนี้นะครับ van ใน turn เราถ้าคู่แข่งไม่มี rear guard ตัวมันและโทเค็นบวกหนึ่งหมื่นนะครับผมอีก skill นะครับผมทิ้งมือสองนะครับ call Vision Token หนึ่งใบลง rear guard retire token นั้นเมื่อจบ turn อีก skill ถ้าบน rear guard เรามีโดฮากับเกียร์รันอยู่ retire rear guard คู่แข่งทั้งหมดนั่นเองนะครับ เป็นตัวที่ใช้ง่ายกว่าร่างแรกมากๆเลยนะครับผมเจ๋งมากนะครับ ใส่ไปสี่ใบเลย อ่ะเกียร์สามใบต่อมานะครับ อันนี้ใส่ไปสามใบ แล้วก็ไนท์สาวนะครับ skill van rear นะครับ ใน turn เราถ้าคู่แข่งไม่มี rear guard ตัวมันบวกหมื่นเก่งมาก skill van rear นะครับ สามารถ counter blast หนึ่ง retire rear guard คู่แข่งหนึ่งใบถ้าแต่ถ้าแล้วถ้าคุณมีเกรดสามก็คืออย่าง Vision Token อะไรเงี้ย retire สองใบแทนหนึ่งใบนี่ครับโอ้ยเก่งเนาะเก่งมากนะครับผมสมมติคุณไม่มีโดฮาหรือเกียรันเนี่ย ตัวนี้เป็นทางเลือกที่เหมาะมากและแท็กตีบวกพลังด้วยนี่นะครับผมแล้วก็สามารถกดได้เรื่อยๆด้วยนะครับจนกว่า rear guard คู่แข่งจะหมดนี่ก็ค่อนข้างจะใช้ง่ายนะครับไปใช้ไปสามใบนะครับ แต่ระวังโดน ride ใบนี้นิดนึงนะ เพราะว่าคุณจะเล่นอะไรไม่ได้เลย และใบต่อมานะครับ อันนี้เป็นเอ่ออะไรวะออเดอร์นะครับ ที่พี่อุ้มนำเสนอนะครับสองใบนะครับผมภูมิปัญญาแห่งพี่ชายสงครามบททัพแกร่งนะครับสองสมุดทองครับสองใบคอร์สนะครับคือการจ่าย counter blast สามนะครับ soul blast สามจั่วการ์ดสามใบ unit แถวหน้าคุณสามใบได้รับหนึ่งหมื่นนะครับตอนนี้พี่อุ้มนำเสนอมาก แต่ผมรู้สึกว่าเอ้ยโอ้ยเจ๋งว่ะเก่งว่ะเออผมรู้สึกว่ามันเฟี้ยวมากเลยนะครับผมมันทำให้ vanguard แล้วก็ Vision Token เนี่ยบวกหนึ่งหมื่นได้ทำให้ตีแรงมากนะครับ ใส่ไปสองใบเลยนะครับ ส่วนกิฟนะครับ deck นี้แนะนำเป็นเล่นเอ่อวัตถุนะครับ เพราะว่า พลังมันมีแล้วไง มันขาดคีส่วนใหญ่จะแปะที่ van ไว้ก่อนนะครับ ถ้าอะไรให้ที่สองค่อยแปะที่ Vision Token นะครับผม ในคีที่มีที่ van มันก็เจ๋งกว่านะ ก็แนะนำเล่น force two นะครับนานๆไม่ได้เล่น force one นะครับ ส่วนใหญ่เล่น force two แล้วก็อย่าลืมใส่ Vision Token ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมใส่คิวด้วยเด้อนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ deck คางเงโร่สายเบดมาสเตอร์โซเอ็นนั่นเองนะครับผมถ้าชอบลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องแฟนจอมาด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวช่องเราเนี่ยจะเตรียมลงบัดดี้ไฟบ้างแล้วนะครับ เพราะว่าขึ้นภาค เอ็น ดี แล้วผมก็กลับมาได้แล้วนะครับผม ก็นั่นแหละ ได้พบคลิปใหม่เกี่ยวกับบัดดี้แน่นอนนะครับผม วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย